สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเที่ยวซื้อของที่โฮมโปรกันนะครับผม กับช่อง OhMyPun นะครับผม นี่ครับผมโฮมโปรสาขา Nakhonsawan รถเก็บด้านไหนนี่นะครับผมสาขานี้ก็มีของกินด้วยนะครับ
อย่าเหยียบนานะพ่อ
อ่า
แล้ว
ฮะอ่าดีออกนี่ไงเอานี่ไงไม่เอานี่ไง
เอาไปแล้วเฮ้ย
อืมอ่าคือแล้วลูกพี่นี่นะครับผม OhMyPun วันนี้จะพามาเที่ยวโฮมโปรสาขา Nakhonsawan
มั่ว
มั่วอะไรล่ะ
สามล่ะ
Nakhonsawan
มั่ว
เออ
Nakhonsawan ไม่ใช่สาม
เหรอ
ไม่ใช่อำ
นี่ฮะนี่ติดมูลี่
เอาไก่ไหมเอา
นี่มุ้งมุ้งมุ้งอย่างนี้เท่นะ
เอาเดี๋ยวเขาบ้านเหยียบนะ
ไป
บ้านเหยียบนะ
ฮะ
โอ้โหทำไมที่เขาพูดเป็นรัฐบาลนั่งสบายเลย
นี่ไงที่ฟู่อย่างเงี้ยกี่พันแล้วเนี่ยพันสองอ่ะอ่าฮะร้าน
แม่ต้องเอาไว้ที่อื่นยังไม่ใช่นี้
นี่รู้สึกได้มาเที่ยว Nakhonsawan เป็นไงบ้างครับผม
จะเอา
ชะอำเหรอเป็นไงบ้างสนุกไหม
เนอะ
สนุกเลยละสินะโอ้ยเก้าสิบเก้าบาทเองหมอนอ๋อนี่สามร้อยอ่ะโอ้ยเจ็ดร้อยอ่ะโอ้ยนี่นะครับผมนี่มีของหลากหลายมากมายสาขาโฮมโปร Nakhonsawan นี่ฮะมีเยอะแยะมาก
เดี๋ยวจะเอาไม่ใช่มา
โอ้ยเก้าอี้อันนี้น่าซื้อไว้ที่บ้านนะเนี่ย
มั่วมาเที่ยวชาม
จ้า
มาเที่ยวจะอำพ่อมั่ว
เออไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พ่อมั่ว
จ้าจ้า
มาเที่ยวแล้ว
นี่นะผมมีหลากหลายมี
ตู้เซฟ
มีตู้เซฟด้วยนี่ นะ เนี่ยเหรอ ใช่ซื้อก็ซื้อแบบนี้ไปเลยสิเนี่ย ใหญ่ โต๊ะกินข้าวนะครับผม อ๋อนี่เก็บของได้นะฮะ
อะไรอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนล่ะที่กวาดของอยู่ตรงไหนครับผม อ๋อนี่สี่จังหวะเติมน้ำมันอย่างเดียวเฮ้ยเจ๋งดีว่ะ นี่นะครับผม
ซื้อของที่ใส่ของ
เออน้องครับที่กวาดน้ำอยู่ตรงไหนเหรอฮะ ครับผม อันไหนฮะนี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อจอมเนี่ยอันเนี้ยที่กวาด
ที่รูดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อ่าอ่า
เนี่ยอันเนี้ย
อันใหญ่นี่เท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
อันนี้สี่ร้อยอันนี้
อันเล็กเท่าไหร่อ่ะ สามร้อยสี่สิบเก้า
สามร้อย
อ๋อถ้าสามอันนั้นสามร้อยอันนี้เอาสี่ร้อยนี่ดีกว่า
อ่าเอานี้นะ
อันนี้มันมันต้องแบบเอ่อใช้ใช้ทนนะคะไอไอไอยาง มันมีที่เปลี่ยนไหม เวลามันเสีย มันมียางเนี่ยที่เปลี่ยนมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนปะ
นี่ฮะ มีหรือมั้ง
แล้วมันจะพังไหมมันพังไหมเนี่ย
กวาด
เดี๋ยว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 
หรือจะเอาแบบนี้
เอาแบบนี้ ขอบ้างเราเอาแบบนั้นดีกว่า
อ๋ออันนี้มันเป็น
แบบ
เออที่กวาดน้ำมันคือแบบนี้แหละ
ขอป้าหนักเอาแบบนี้
มันไม่ค่อย ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหรือจะเอาสี่ร้อย
แต่เอาแบบโน้น
ไม่รู้อะ
หรือจะเอาเล็ก
เอาอันนู้น
เอาเอาเล็กก็ได้มั้ง
เรา
แต่นี่มันก็ฟืบเดียว
ใช่ก็เอาอันใหญ่ก็ได้ฟึบเดียวจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
ปัง
สี่สิบห้าบาทเองไปห้อยในรถได้ป่าวะ
ได้ในรถก็ห้อยได้ข้างหลังเบาะคนนั่ง
ยี่สิบตรงนี้ไม่มี
จะล้ม แล้วอันใหญ่
มันมีแค่
แล้วอันใหญ่เขากวาดยังไงอ่ะ
มีมีแค่ยี่ห้อเดียวเองเหรอ
แม่
อืม
แม่
ฮะ
แล้วอันใหญ่เขากวาดยังไงอ่ะ
มันมีแค่ยี่ห้อเดียวเองเหรอ
แสดงให้ดูหน่อยดิ
ยิงเลย โหศาสตร์ของเป็ดที่มีเซ็ง เอาไปปั๊มในห้องน้ำนั่นหน่อยที่มันเห็นว่าที่โฆษณาที่มันปั๊มข้างถังชักโครกอ่ะ
หมดแล้วไม่มี มันมีอยู่แค่อันเดียวเอง หรือจะไม่ซื้อดี
อืม
ซื้อก็ดีเหมือนกันรีบพืดไปเลยป่ะ
ปิ้ว
อืม
ปิ้วปิ้วปิ้ว
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ปิ้ว
มีสไลด์ไหม
ปิ้ว
มีสไลด์อัน จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่น
น้ำยาสไลด์ไง
ปิ้วปิ้ว
โหยถ่านหอมมากเลยอะไปไว้ในรถอะ
อันไหนสไลด์อยู่ไหน หมดแล้วจ้ะ
ไปดูโต๊ะโต๊ะกินข้าวดูสิ
ไป
โต๊ะแบบว่าโต๊ะเก้าอี้แบบเรามานั่ง
เออธรรมดาธรรมดาพอแล้วไม่กี่บาท
ปิ้ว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 
วันนี้เขาก็ดู
โต๊ะเหรอ
แล้วจะไปฝั่งหนึ่งไปยังไงล่ะ
อยู่ตรงนู้นป่ะ
อืม
แม่แล้วจะไปฝั่งหนึ่งไป
อืม
ป่ะ
ยังไงล่ะฮะ
เราจะซื้อกล่อง
แบบนี้เหรอ
ตู้ฮะ
ซื้อไหมตู้อ่ะ
ฝั่งหนึ่งไปยังไง
ไม่ใช่ที่แบบใส่ของใส่ตู้ใส่ของครับ
ไอ้ดำ ถ้าจะไปอีกฝั่งหนึ่งไปยังไงอ่ะ
เฮ้ยไม่จำเป็นหรอก
ไปฝั่งหนึ่งไปยังไงอ่ะ
สไลด์ไปซื้อที่เซเว่นก็ได้มั้งมันไม่มี
เออสไลด์มันเดี๋ยวไปดูสิ
หรือไป หรือไปแบบนี้แม่
นะ
อืม
ไม่เชื่อไม่ง่ายไม่เจ๋ง เอาสิ
ดีไหม
ไอเนี่ยมันชอบขาดไอเนี่ย
อืม
แบบเนี้ย ใช้ไปนานๆมันชอบกรอบ เฮ้ยเราตักผ้าเท่าไหร่วะเนี่ยพันเจ็ดเอง นี่สปริงเกิล
ข้าว ดอกว่าไม่มี หัววะเนี่ย
นี่เอาเครื่องตัดหญ้า อันไหน
ขอบ้านจะลบ พ่อ จะลบ
หกร้อย หกร้อยเก้าสิบบาท
ดูเก้าอี้
อ่าอ่า
แต่ถ้ามีพับเก็บได้
ขอบ้านเขียนไหม
อ่า
เขียนไว้
นี่เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับผม โอ้สามพันนะ อ๋อนี่แบบที่ใส่น้ำมัน ถังใส่น้ำมันนะครับผม ครับ มาแล้วเนี่ย โหจะซื้อเลยเหรอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วจะได้ไว้นั่งอะไรนั่ง
นี่เอาเอาเก้าอี้แบบนี้นะ ไหนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ไม่ทำไมมันไม่มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ไม่มีนะ ไปเร็วลูกอ่ะ นี่หญ้าเทียมฮะหญ้าเทียม
ในบ้านก็ปูได้
ใช่ นี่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 ดูหญ้าเทียมดูดีนะ มีแบบแบบแบบหญ้าหยาบหญ้าหญ้าละเอียด เนี่ยไว้ปูในบ้านเราได้เลยนะเนี่ย
อย่าลื่น อย่าลื่น
ใช่ สวยเลย
ย่าอยู่อ่อนนุชไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว ใช่ใช่หญ้าอยู่อ่อนนุชนะถูกต้องแล้วลูก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่เท่าไหร่เนี่ยนี่เท่าไหร่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยเหรอสองร้อยร้อยเก้าเก้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันไหนตู้เซฟไงตู้เซฟ ทำไมไม่ซื้อไก่หน่อยอ่ะ
อืมเอาก็หมายถึงว่าอยู่นี่แล้วอ่ะ
เออเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทเองถูกมาก
แล้วเราจะเอาแบบพิงไหมล่ะ
ไม่เอาแบบพิงพิงทำไมอ่ะ เกะกะ
ไปสิ
ไปไปถอยถอย
ก็อยากได้ตู้เซฟไหม
อ่า ไม่อยากได้
ทำไมอ่ะ
เราไม่มีของมีค่าอะไรที่จะต้องเก็บ
นู่น
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแทงอกนะ
ทีวีปลอมก็มี
อ่าใช่นี่เราลองลองมานั่งไหม
มันก็เป็นทีวีจริงพ่อ
เนี่ยราคา จากแปดพันห้าเออหกพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเอง แต่เป็นที่นอนก็ได้นี่ นี่ อ๋อ มันดึงไม่ได้ดึงไม่เป็น
ดึงไม่เป็น
ไป
ล้อเด็กเลยเด็กรองเท้าใส่ยาก
เออ เด็กใส่รองเท้าใส่ยาก อืม เออแล้วทำไมไม่เอารองเท้าที่ใส่ง่ายๆลูกพี่ รองเท้าครับเท้าแล้วมึงน่ะ รองเท้าใส่ยากเลยโอ้นี่ดู เดี๋ยวดู โอ้ไม้ปั้นนะฮะใส่รองเท้านี่โอ้ไม้ปั้น อ่าเสร็จแล้วบาย แม่แม่เขาอยู่ไหนเนี่ยแม่ อยู่นู่น อ่ะไป ไปอ่ะ โดดครับโดดครับ
ที่นอน
อ่า
คุณ
ระวังมันจะทิ่มหน้าอกนะไอ้หำเลย นั่งรถหลังกระบะไว้ก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ย
ที่นอน
นั่งรถหลังกระบะไว้ก่อนแล้วกัน
พ่อที่นอน
อ่าโหนี่หมื่นสี่ไงที่นอนแบบนี้น่าซื้อ ซื้อใหม่นะแต่ เตียงเตียงไม้จะไว้ไว้ไว้ไหนอ่ะ อ่าอ่าเดี๋ยวมันก็ทิ่มอกหำ ไปอย่างงี้ดีนะ
เป็น
แล้วจะมีเงินเหรอเนี่ยซื้อนะ ฮะ
เอาให้อีกสักอย่างหนึ่ง
ใช้บัตรพี่จะ
อย่าอยู่เราไม่มีหนูดิ
แล้วค่อยจ่ายทีเดียวไง แล้วค่อยจ่ายทีเดียว
อันนี้รูดไม่ได้ผ่อน
อย่าอยู่เราไม่มีหนูดิ
สปานมันจะทิ่มอกกันนะเสียวจังเลย
หายสิ
ไม่ไม่ซื้ออะไร
นี่นะครับผม
เอาไอ้อันนั้นออกนะไอ้
อะไร สไลด์อะ
อืม
ทำไมไม่เอาไง
อืม
ไม่เอาไง
มันไม่คู่กันอ่ะมันต้องหาอีกไม่งั้นไปเอาเอาหลอดไฟซื้อหลอดไฟ
ซื้อทำไม
แล้วไปบ้าน อ่อนนุชอ่ะ
อ๋อห้องน้ำแม่นะ
ไม่ใช่ห้องเราอ่ะเออตรงชั้นลอย ซื้อเสร็จแล้วก็พอละ
ไป
มีไหม เดี๋ยวไปดูสินค้าในสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
นี่ไง นี่ไง อ่ะ
สาม step นะ
อ๋อเราไฟสามสเต็ป
เออแบบสว่างเวลารีดผ้าแล้วก็ถ้าแบบเต้ทำงานมีไหม
หนึ่งสอง
อืมก็มีบ้างตรงนู้นอ่ะ
หนึ่งสองเหรอไฟสายลุงเหรอพ่อ
อ่า
เหรอ
ครับลูก
อยากได้ไฟสายลุงอ่ะ
อืม นี่ไงไฟสามสเต็ปนะที่จอมอยากได้นะ
ไหนสามสเต็ป
เนี่ยสินค้ามาใหม่นะ
สามสเต็ปมาแค่หนึ่งสองสามเอง
ใช่
แล้วมันเป็นมันมีกี่สีอ่ะ
สามสามสี
สีอะไรมั่งสีแรก
ใส่บ้านเรา
สีน้ำเงิน
ค่ะสองอ่ะ
ได้ไหม
อ่าสีม่วง
ใส่บ้านเราได้ไหม
สาม
อะไรอ่ะ
ลดราคา
พ่อสามอ่ะ
ได้
สามอ่ะ
สามเหรอ วันนี้เรา
มันไม่ได้แม่
ช่องโอ้ มายปั้นวันนี้เราก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ